ครู่ช่วงหน้าเนี่ยเดี๋ยวคุณอโนไทยรอรายงานอยู่เรื่องการเมืองร้อนๆเช่นเดียวกันนะฮะ พักสักครู่นะครับ
Cat Cloud PBX ระบบโทรศัพท์ในองค์กรที่ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องดูแลระบบ ประหยัดโทรหากันฟรี ด้วยเลขหมายภายใน รับสายโทรออก ผ่านมือถือได้ด้วยเบอร์ออฟฟิศ Cat Cloud PBX 1 ซิม 2 เลขหมาย เริ่มต้น 500 บาทต่อเดือน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม Cat Contact Center 1322
รวมพลังน้ำใจไทย ฟื้นฟูความสมบูรณ์สู่ชายฝั่ง รักษาภูมิวัฒนธรรมของไทยให้ยั่งยืน รักน้ำ เพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
ยาน้ำเชื่อมแก้ไอ ชวนป่วยปีแปกอ มีแบบซองพกพาแล้วนะ พกสะดวกไปได้ทุกที่ แค่ฉีกซองรับประทาน บรรเทาอาการไอ เจ็บคอ ลดเสมหะ ยาน้ำเชื่อมแก้ไอชวนป่วยปีแปกอของเนียมฉีอำตราลูกกตัญญูเป็นยาแผนโบราณโปรดอ่านคำเตือนฉลากก่อนใช้ยา
ขวดไหนก็ไม่ผ่านเช็ค แต่เนี่ยเรโซนา Shower Clean Spray จะผ่านไหม ว้าว แห้งไว ช่วยลดเหงื่อ เช็ค ช่วยระงับกลิ่น เช็ค มั่นใจคูณ 5 ผ่านทุกเช็ค เพราะ Motion Sense กระจายความหอมยาวนานเรโซนาไม่ทำให้คุณผิดหวัง
วอลเติมสุขให้ทุกคนที่บ้าน
Is here. I smile, looking at the sun. Summer song, it's not so long.
สุขที่บ้านได้ทุกวันกับวอล
ฝุ่นควันและ PM 2.5 ทำให้ผมพิษมัน ดูดิ
โดฟสูตรใหม่ Detox Nourishment เนื้อชมพูใสที่มี micellar และ Pink Salt Moisture ผสานพลัง Detox สิ่งสกปรกและความมัน บำรุงให้ผมนุ่มไม่มัน Detox ช่วยคุมมัน ผมนุ่มข้ามวัน
ลูก สนไหม อร่อยใหม่แบบเพิ่มสตรอเบอรี่ Fresh Best Food สูตรใหม่
เนื้อผลไม้เน้นๆเพิ่มความอร่อยปากสนุก
Best Food สูตรใหม่
ทุกๆวันคือวันที่เต็มไปด้วยความยุ่งเหยิง ทั้งสำหรับคุณและเสื้อผ้าของคุณต้องต่อสู้กับกลิ่นควัน กลิ่นอาหารข้างทาง และกลิ่นเหงื่อ ใครกันที่จะสามารถเอาชนะกลิ่นเหม็นได้ ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสูตรมาตรฐาน หรือดาวนี่สูตรเข้มข้น ด้วยเทคโนโลยี Clean Fresh จากดาวนี่ที่เข้าจัดการกลิ่นเหม็นอย่างมีประสิทธิภาพ น่าจะใช้ดาวนี่บ้าง เพื่อให้เสื้อคุณหอมสดชื่น ตลอดวันอันแสนยุ่งเหยิง
ทุเรียนดีมาอีกแล้ว Nation Around the World ขอนำเสนอทุเรียนคุณภาพจากป่าฮาลาบาลา บนเทือกเขาบูโด สินค้าเกษตรคุณภาพดีจาก 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้
เราไม่ได้นำเสนอเพียงแค่ทุเรียนคุณภาพดีและรสชาติอร่อยเท่านั้นนะครับ แต่เรายังนำเสนอความสุข ความสุขที่คุณสามารถรับประทานได้ ความสุขที่เราหยิบยื่นให้กับพี่น้องเกษตรกรใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้
ขอขอบคุณ Nation Around the World ที่สนับสนุนสินค้า 3 จังหวัดชายแดนใต้ค่ะ
สั่งซื้อได้ที่ 061 421 2680
เรามาร่วมสุขกันนะครับ
พบกับผลิตภัณฑ์นมข้นหวานตรามะลิ4สูตรใหม่ สูตรน้ำตาลน้อยกว่า นมเย็น ชาไทย ช็อกโกแลต มะลิ Easy Squeeze การันตีด้วยแบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่งมะลิ Easy Squeeze
ยิ่งอยากปกป้องผิว กลับยิ่งทำร้าย ใหม่วาสลีนพลัง anti-bac ช่วยปกป้องพร้อมบำรุง ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย 99.99%ช่วยปกป้องพร้อมดูแลผิว
บอกรักแบบญี่ปุ่น คอนเนตโต้ Love ไดฟุกุ ผสมโมจิ นุ่มหนึบ กับไอศครีมสตรอเบอรี่ มาในโคนสีชมพูกรุบกรอบ ส่งรักผ่านฝา ใหม่คอนเนตโต้ Love ไดฟุกุ
ทั้งพื้นผิวเล็ก พื้นผิวใหญ่ ล้วนมีความเสี่ยงจากเชื้อโรค ใหม่ Pro Max พิสูจน์แล้วว่าฆ่าไวรัสและแบคทีเรีย ด้วยสารโซเดียมไฮโปคลอไรต์โดยไม่ทำลายพื้นผิว เราคือ Pro Max ไม่หยุดที่จะช่วยปกป้องคุณจากเชื้อโรค
ขนอขนอต้มยำเปรี้ยวสีจี๊ดต้มยำเด็ดแซ่บทุกต้มยำขนอต้มยำแซ่บปรี๊ดขนอต้มยำก้อนและขนอเล้งต้มแซ่บผมเยินอะหยุดไลฟ์ก่อน
นวดผมไม่นาน ใหม่ ครีมนวดผมซันซิลสูตรเซรั่มซึมเร็ว ล้างเร็ว ครีมนวดผมซันซิลสูตรเซรั่มใหม่
สวยเร็ว มากพิเศษเพียง 29 บาท วันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2563
ผมเริ่มต้นวันดีๆในทุกเช้า ดื่มแบรนด์ทุกเช้า เนี่ย รสใหม่รสช็อกโกแลต ใหม่แบรนด์ซุปไก่สกัดสูตรช็อกโกแลต เติมสิ่งดีๆเต็มรสช็อกโกแลต ลองยัง
มากกว่าความใส่ใจคือความห่วงใยที่มีให้เธอ TOT จะทำต่อไปให้ดีที่สุด
มากกว่าหน้าที่คือที่พึ่งทุกความรู้สึกของคนไทย TOT We Care We Share
สนับสนุนโดยโฉมใหม่ ยาสีฟันสมุนไพรตราหมอจุฬาสูตรเอ็กซ์ตร้าและสูตรดั้งเดิม น่ารัก แอลกอฮอล์ hand sanitizer gel ทำความสะอาดมือโดยไม่ต้องใช้น้ำ ปวดท้อง ท้องเสีย ขับลม แน่นท้อง ไม่มีแอลกอฮอล์และน้ำตาล ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร เอเนออส สุดยอดน้ำมันเครื่องจากบริษัทน้ำมันอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น ลิวกง ผู้ผลิตรถตักล้อยางรายแรกของประเทศจีน
กลับมาช่วงนี้นะครับไปดูเรื่องของการเมืองกันหน่อย ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะฮะตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่าน